กับเช็ควาล์ว
ตักน้ำด้วยวิธีโบราณหลักการวิทยาศาสตร์ด้วยบวกด้วยเช็ควาล์ว
เราไม่ต้องยกไม่ต้องแบกไม่ต้องหาม
อ๋อไม่ต้องตักใส่กระป๋องจ้วงจ้วงแล้วใช่ไหม
นี่เลยครับ
เปลี่ยนเป็น
ใช้วิธีนี้เลย
ใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์
ก็มานี่เลย
มานี่เลยแล้วก็ใส่ลงไป
เห็นไหมไม่เหนื่อย้
โอ ทำได้ไงเนี่ย
ขันสาม
โอ้โห
เหนื่อยตาย อืม
เอา เอาน้ำไปทำอะไรคะ
ใช้วิธีโบราณอยู่เดี๋ยวคอยดู
ปลากระโดดตุบ
เดี๋ยวเราจะพัฒนา เราจะไม่ใช้วิธีนี้
ๆโอเค ตอนนี้เอากำลังกายไปก่อน
วิธีนี้ เอาก่อน เราจะต้องพัฒนาเรา
เอาน้ำไปทำอะไร
รดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้
โอเค พอแล้วเดี๋ยวคนไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวจะใส่ไข่ไก่
ที่ไหนยะ
เอาไข่มาไม่ใช่หรอ
ไป
เอ็มด้วยหนึ่งขวด โอเค จะใส่เพื่อที่ว่าจะได้ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตไวๆ
เดี๋ยวดูเครื่องมือ เราจะต้องหาวิธี
โอเคจะคอยดู
ปั๊มน้ำโดยไม่ต้อง แบกไม่ต้องยกไม่ต้อง
จะคอยดู โอเค ทำอะไรอยู่คะ
นวัตกรรมใหม่บวก โบราณสมัยยุค คุณปู่คุณยายที่ใช้การเป็น โอ่งน้ำหรือทางภาคเหนืออีสานเขาเรียกอะไรนะแล้ว ทางเหนือเขาเรียกแอลแอล
อ๋อ ใช้ไม้ไผ่เหรอ
จริงๆอ่ะใช่ใช่มันเป็นไม้ไผ่ แต่หลักการวิทยาศาสตร์คือใช้โมเมนต์ แล้วก็ใช้ระบบเช็ควาล์วเข้ามา
อ๋อ อ๋อไม้ไผ่สองดุ้น
ช่วยในการตักน้ำก็คือเรา modify เอาเอาอ่า โบราณบวกกับวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราตักน้ำเลยถือกระป๋องนี้ใช่ไหม ถือกระป๋องแล้วมันหนัก
อืมแล้วเราก็ต้องจ้วงลงไปแล้วเราก็ต้องตากขึ้นมา
ต้องจ้วงลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา
ตากขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไป
หนักอย่างนี้
เออจะ
หนัก
จะหล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ลำบากเนี่ย
เออ อันนี้คือ
นี่คือ
อดีต
เราจะปวดหัวไหล่ปวดแขน
ปวดตามกล้ามเนื้อแล้วก็มีสิทธิ์พลาดตกคลองไปได้ด้วยเพราะดินมันอาจจะลื่น
ทีนี้ เราใช้เครื่องมือตัวนี้เข้ามาช่วยในการทำงานของเรา
อ่าลองดูไหนทำให้ดูหน่อยสิ
นั้นคือ แค่จุ่มลงไปเฉยๆ
อ๋อจุ่มลงไปเฉยๆไม่ต้องทำเลยเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย จุ่มลงไป
อ่าก็ปล่อยมือดิไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ไหว จุ่มเพื่อให้มันเล็กให้มันเล็ก
อ๋อดันไว้ดันไว้
ให้มันลึก
ให้มันลึกๆอ่าแล้วก็ยกขึ้นมา
เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมา แค่นิ้วเดียว พบว่ามันมีแรงหลังช่วย
ยกขึ้นมานะคะ
เห็นไหมครับ
อ่าตอนนี้จะเป็นการเล่นน้ำนะคะ
น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหล
ใช่แต่แล้วปุ๊บเราก็
ทำไง
ใส
แล้วก็มา
่
ตรงนี้เลยทิ่ม จวบ
คือน้ำก็จะไหลลงไป เห็นไหมคะ
แค่ประมาณไม่ถึงสิบเที่ยว
ถ้าใครอยากเล่นน้ำก็ให้มันกระจายกระจายหน่อยก็เล่นน้ำไปในตัวเอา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 ระวังระวังระวัง
พื้นลื่นพื้นลื่น
เนี่ยเห็นไหมคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่า
พื้นลื่น
ดินมันแฉะจากฝนตกเมื่อวานมันก็เลยทำให้พื้นลื่น
ลองใหม่อีกที
อ่าลองนะคะ
จิ้มลงไป
ตอนนี้นะคะจุ่มลงไป
แค่จิ้มลงไปเฉยๆ
แล้วก็เอามือกดไว้
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่
แล้วเราก็ปล่อยขึ้นมา
แล้วเราก็ปล่อยขึ้นมา
แล้วเราก็ยกแค่นิ้วเดียวก็ขึ้นแล้ว
แล้วเราก็ค่อยๆประคองไม่ต้องจับอะไรมากไม่ได้ใช้แรง
อ่า ใช่แค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรมากมาย
แล้วเราก็ไปใส่
แล้วเราก็ใส่
ปึ๊บมันก็เข้าไปเลยนะคะ
แค่นี้เองง่ายๆทุกคน
อ๋อแค่นี้เองอันนี้ทำได้ทุกคนไหม เออไหนลองสิ
มา ถ้าอยากเปียก
ลองสิลองสิ
ยังไม่อยากเปียก ไม่อยากเปียก
อยากถ้าอยากเปียกใช่ไหม
เราสนุกร่วมกันทดลอง
อ๋อ อันนี้คือเป็นการทดลองแล้วมีการเล่นน้ำนิดหน่อยนะคะ
อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โยม
จุ่มลงไปนะคะดันลงไปเฉยๆเลย
อ่า จุ่มลงไปนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่แล้วก็ยกขึ้น
ยกหัว ยกขึ้น
อันนี้ถ้ากระบอกมันใหญ่ขึ้นนี่มันจะหนักไหมคะ
มันก็หนักปริมาณน้ำก็ได้มากขึ้น
และแต่ว่าน้ำก็จะได้มากขึ้น
ใช่ก็แค่นี้เอง
อ๋อก็ต้องทำทำเสากับกระโดงให้เหมาะสม
อ่าดูตรงหัว
อืม
ทิ่ม
ปึ๊บ โอ้เก่งจังเลยเอ๊ไม่ต้องแบกน้ำแล้ว
แค่นี้
กล้ามเนื้อที่ไหล่ก็จะได้ไม่มีปัญหา
ตอนนี้จะโยกไปทางไหนก็ได้
อืมโอเค อยากจะจุ่มไหนก็จุ่มได้นะให้มือให้มือเอื้อมถึง
โอเคเป็นช่วงระหว่างการทดสอบอยู่
โอเคสำเร็จแล้ว
โอเคไม่เหนื่อย
ว่าตอนนี้
ทำงานคนเดียวได้สบายคนมีอายุก็ใช้งานได้
โอเคสุดยอดมาก
อ้าวผม
เราเรียกว่าตัวนี้ว่า
อะไรดีอ่ะยังไม่ตั้งชื่อเลย
<laughs> อะไรดีนะ
ช่วยกันตั้งชื่อหน่อยครับ
อ๋ออะไรดีนะแล้วตักน้ำ
จริงอ่ะแล้วมันใช้ปลูกกับวัว
เอาเหรอ
จริงอันเนี้ยปลูกกับวัว
งั้นอันนี้ก็ต้องเป็น
กัน
เครื่องมือทุ่นแรงในการตักน้ำ
คือมันภาคกลางน่าจะเรียกโครงโครงน้ำอ่ะ
เอาพงน้ำ
ประมาณนั้น
โอเค
โอเคเดี๋ยวรอดู ทีนึงแล้วกัน
ได้จ้ะถ้าสนใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นวิวัฒนาการหรือ
มีโปรเจกต์ ใหม่ๆ
เอ่อโปรเจกต์ตัวใหม่ๆของเราอีกนะคะ
เกี่ยวกับด้านการเกษตรช่วยเหลือการเกษตร
ใช่จะได้สามารถช่วยเหลือประหยัดแรงประหยัดหลายๆอย่างทุกๆด้านอันนี้ก็ เอ่อมีใช้ พวกอุปกรณ์ที่ว่าเราไม่ต้องซื้อหาพวกไม้ไผ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มาช่วยด้วยมันก็ประหยัดไปได้
สิ่งที่อยู่รอบตัวมาใช้เป็นประโยชน์
ใช่สิ่งที่มันมีอยู่ในในไร่เราก็มาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
โอเคค่ะวัตเน่
เอาแต่แน่